น่าจะเป็นช่องที่เจ้าทำขายหรือเปล่าแต่ยายนาวไม่ได้ทำขาย ยายนาวไม่ทำขายมักมักจ้าทุเรียนน้องมัก น้องกะมักเด้อค่ะบักทุเรียนแต่ว่าบ่มีเงินข่อยบ่เคยได้กิน ปีนี้บ่เคยได้ใส่ปากเลยค่ะใส่ทีเดียวบุญบาปเนาะค่ะแต่โดนแล้วบ่กล้าซื้อพี่น้องแพงโพดโล200บ่กล้าซื้อแพงโพดนะคะเพื่อนพี่น้องเนาะโล200 <coughs> บ่กล้าซื้อ ของข่อยเป็นแค่สวน เป็นแค่สวนที่ตัวเองชอบ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะก็เลย ปรับปรุงแก้ไขทำเก็บความรู้นะคะแบ่งปันนะคะกับการปลูกการอะไรเฉยๆไม่ได้ขายแต่ว่า ชอบทำชอบ มักนะชวนชมบอกสงายข่อยมักนะคะ แต่ก่อนเนี่ยชอบกุหลาบเพราะว่ากุหลาบมาปลูกแล้วทีนี้มันไม่ได้ให้ดอกตลอดทั้งปีเนาะให้ดอกก็ให้ดอกแบบแป๊บเดียวก็โรยเนาะทีนี้มาเล่นชวนชมมาปลูกชวนชมนี่อุ้ยรู้สึกว่ามีความสุขกับการดูแลชวนชมเนาะมีความสุขกับการดูแลชวนชมแต่ยายนาวไม่ได้ทำขายไม่ได้จำหน่ายนะคะชอบจับสีนั้นไปใส่สีนี้จับต้นนี้ไปใส่ต้นนั้นตอนแรกๆก็ไปขอเพิ่นมาจากขอเพิ่นมาก็มาสั่งซื้อต้นใหญ่ๆจนมาเป็นต้นแม่พันธุ์ให้นะคะสีนู้นสีนี้มันประทำเป็นแม่พันธุ์ก็เอามาฝึกทำแรกๆก็มาฝึกทำตัดต่อยอดแต่งกิ่ง เสียบกิ่งตั้งแท่นทำอย่างไรนู่นนี่นั่นมาทำอยู่สักพักหนึ่งเรียนรู้ปรับปรุงมาก็เอามาเป็นเกร็ดความรู้ฝากเพื่อนๆได้นะคะเนาะคอยว่าแมนสวนใหญ่นะคะไม่ใช่สวนใหญ่นะคะเป็นสวนย่อมๆเล็กๆนะคะประมาณกระถางก็จะประมาณเกือบๆ100นะคะประมาณเกือบๆเนาะค่ะเนาะแต่ไม่ถึงนะคะเกือบๆนี่แหละค่ะเอา ขยายไปอ้อมบ้านอยู่ค่ะคอยอ้อมบ้านอยู่ อ๋อ โอ้ โอ้ อ๋อเหรอคะ คิตตี้ก็สวยนะคิตตี้ก็สวยยายเน่ากสิบอพยายามใครซื้อปันใดนะคะบ่ใครซื้อแต่แรกๆแล้วก็มาผสมนะคะผสมนู่นนี่นั่นใส่มาถ้าชอบถ้าอันนี้จริงๆยายนาวก็ถึงจะซื้อนะคะเนาะซื้อเอามาไว้เป็นแม่พันธุ์แล้วก็เอามาฝึกทำเกร็ดความรู้แบ่งปันอะไรประมาณนี้แหละค่ะเนาะ อันสิหาสิบ่หาดอกผัวฝรั่งสิหาเอาสุผัวบักสุริ <laughs> เอ้ยเว้าแม่เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> ทำสวนทุเรียนครับสวนชวนชมแค่ปลูกประดับบ้านก็กินทุเรียน <laughs> ทักไลน์มานะครับทักในไลน์มานะครับยายนาวโอเคจากไลน์เจ้าเป็นอีหยังล่ะหือ <laughs> อันสาวนี้เอาบ่นี่เพิ่นเฮ็ดสวนทุเรียนนี่เอาบ่นี่ผู้บ่าวนี่เพิ่นเฮ็ดสวนทุเรียนนี่พงพัดนี่ <laughs> เอาวะเอาบ่เอาบ่ <laughs> เพิ่นบอกทักไลน์ไปหานี่เข้าไปหน้าไลน์เขาน่าจะอยู่ใต้ไอเนี่ยเขาละเนาะเรื่องทุเรียนผมจะส่งให้ตั้งนานแล้วครับผมทิ้งข้อความไว้ในคอมเมนต์ของ ไลฟ์ EP B E B EP แล้วครับแต่ไม่มีการตอบครับผมเลยไม่รู้จะส่งไปทางไหน <laughs> โอ้ยกับความไพ่เด้อจ้าที่ฉันน่ะไม่ได้เข้าไปหาเบิ่งในคอมเมนต์นะคะบางทีฉันตอบว่าท่านอีหลีจ้าฉันตอบว่าท่านอีหลีก็ขออภัย FC ทุกคนเด้อจ้ายายนาวตอบคอมเมนต์บ่ทันเด้อค่ะก็ขออภัยพี่น้องเนาะ ก็ขออภัย FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่ยายนาวตอบคอมเมนต์ไม่ทันแล้วก็ พยายามจะไปหาตอบคอมเมนต์อยู่เนาะบางทียายนาวก็พยายามจะหาตอบคอมเมนต์แต่มันก็ยังไม่ไปถึงสักทีค่ะเพื่อนๆค่ะขออภัยเด้อค่ะขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆเด้อค่ะขอโทษหลายๆนะคะขอโทษพี่น้องสุขุสุคนอ่ะโอเคยายนาวจะลงไลฟ์แล้วนะคะเนาะเบาหลายไม่ได้ค่ะเจ็บคอเจ็บคอนะคะเพราะว่ายังไม่สุขภาพยังไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่เนาะยายนาวก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาในห้องไลฟ์ของยายนาววันนี้เนาะแล้ว ไว้โอกาสหน้านะคะค่อยเข้ามาเจอกันใหม่เนาะวันนี้ยายนาวก็ขึ้นมาพูดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะครึ่งชั่วโมงแล้วยายนาวก็จะขอจบไลฟ์ก็จะขอจบไลฟ์ก็จะขอลงไลฟ์บ่ค่ะเฮ้อก็จะขอจบไลฟ์ก็จะขอลง